ทางนี้เอมทางนี้เอม
อะไรคือการ
เอมคะ
ถ้าเกิดตรงนี้มีปูนะตายแล้ว
เอมคะ
วิดีโอพี่เอม
ระวังนะ ไปหาแม่เหรอ
แม่อยู่นี่
เอ็มจะกลับยัง ยังเหรอเอายังเอาเอาไม่มีอะไร
อิ่มมากพี่ชิ้นเดียว
หิวมากจะบอกให้
ไปกินก่อนเปล่าไปกินก่อนไปกินก่อนไหมไปกินก่อนก็ได้
กินก่อนก็ได้พี่เอ็มกินก่อนก็ได้
ทำไมอ่ะ
บาปกรรมมาก
ทำไมอ่ะ
อะไรนะเห็นด้วยเหรอ
เห็นเห็นเห็น
เป็นน้ำบอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเห็นมากอ่ะ
พี่ลองเพลงเสือว่าดิ
ได้
แจ้งตุยจ้ะน้ำก่อนว่าน้ำไหมก็ไม่ต้องให้ติดหัวไหมวะ
อะไรกัน
ขอตมอกูแซงอะไรเอง
ไอแฟช
เจี๊ยบ
โอ้ยโทษค่ะ ติดคอยไหม
แอดมินยังไม่รู้เรื่องเลยว่า
ไม่กินน้ำ
เออ
จบเลยค่ะ
มันก็รู้ว่ามันเป็นเอ็ม
ทำไม
เอาหลายๆลูก
ใครไหม
เราแลกกันมา
ไอ้เมื่อกี้ก็ได้แล้วเนี่ย
งับ ไม่
ดูจำนวนรูปที่กดไป
โทษนะคะ
วันนี้วันเดียว
มันไม่ได้กันแล้วอ่ะ
เกินเลย
ไปก็เลยไปรับก็เลยไปรับที่รถเขาก็ไม่ไปงง บาย
กลับกลับแล้วเหรอ ไปไหนนะ แต่เขาไปฟิตเนสค่ะเขาโดนแซวว่าอ้วนขึ้น
ใครไปทิโก้
ฮะ
คุณมานี่คุณมาหน้าเหรอ มีใครไปทิโก้เหรอ
ไหนน้ำอ่ะ
ไม่รู้ ไม่ไปบอก มึงก็ มีใครไปทิโก้ด้วยเหรอ
ดีแล้วใช่ไหม โอเค
หวาน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วิวนะ
ไม่ได้
พี่วิว ตั้งแต่ตาไม่ดี
ที่นี่เหรอ ไปทำไม เดี๋ยวถามมันเดี๋ยวถามมันอยู่ เออไปทำไมไม่มา แล้วพี่ใครไปบ้างอ่ะบ้าหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่มีใครไปทิโก้ไม่มีใครไปทิโก้ไปทำไม
ไปทำไมทิโก้บ้างหรือเปล่า ก็ไม่ตอบอีกเวลา
เนี่ยบอกแบงค์แบตจะหมดแล้ว พี่กิ๊ฟอยู่ไหนวะ อยู่นั่น พิมพ์
แม่อยู่นี่ บอกเรา ระวังระวังอะไรนะ เอออย่านะเพราะการความลับเยอะ คุณเล่นเล่น ไม่กลัวอะไรเด้ง กลัวอะไรเด้ง ไม่เด้งเนาะ
ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
มีสายเข้าค่ะ
โยนไป
แป๊บแป๊บนึงไม่เป็นไร พี่ของแอน
ของโอยเบอร์
ถอดไหมล่ะถอดไหมล่ะ
เขาบอกว่าโก้
นะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเด้งเดี๋ยวเราเด้ง
ฮะ
อะไรวะคนไม่
โยนมาดิ
เจอมี่แล้วพี่ให้เราแล้วเดี๋ยวไม่ส่งไปที่นี่
กระโดดไหม
เอาเลย ให้ใครอ่ะ
ให้เขาสิ ร้อนไหมอ่ะ ร้อน พี่ก็บอกไม่ร้อน
เอมาเป็นแบบเลย ส่งมาดิล่ะ
โอ้ยน่ารักจัง จริงเหรอน่ารักอ่ะ
ให้เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้เก่งมากจะได้ที่หนึ่งแน่ๆ
อีกมีอีก
เซ็นข้างหน้าปะคะ
มีลูกข้างในเหรอ
ชื่ออะไรเอ่ยแพลวแพลว
เนี่ยเนี่ยคนเก่งไม่ง่วงอะ ใหม่ด้วยค่ะ
เหรอ ไหนอ่ะ อ๋อโห วาดเองเหรอคะ
ไอคนนี้คนนี้วาด
โอ้
โอ้ยกลับบ้านช้าเหรอ
ไม่กล้าเซ็นเลยอ่ะ สวย ขอบคุณค่ะ
เป็นคนผม
ลงมา
จะไม่